ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นตอนที่4นะครับ เรื่องกรณีว่าเป็นบุตรใคร นะครับ กฎหมายเขาบัญญัติไว้นะครับว่า ชายหญิงที่จะเป็นสามีภรรยากันเนี่ยโดยชอบด้วยกฎหมายก็คือต้องจดทะเบียนสมรสนะครับ กฎหมายเขาห้ามไม่ให้มีการจดทะเบียนสมรสซ้อน ที่ไม่ให้มีการจดทะเบียนสมรสซ้อน เพราะว่า กฎหมายเขาบอกนะครับว่าหลังจากจดทะเบียนสมรสแล้วเนี่ย ทรัพย์สิน นะครับที่ได้มาภายหลังจากการจดทะเบียนสมรสเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ดอกเบี้ยเงินฝากธนาคาร ไม่ว่าจะเป็นลูกสัตว์ไม่ว่าจะเป็นอะไรผู้ชายไปซื้อบ้านซื้อรถใส่ชื่อผู้ชายคนเดียวก็ถือว่าเป็นสินสมรสหมดนะครับกฎหมายไม่คำนึงนะครับว่า ใครเป็นคนออกเงิน นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีปัญหาอย่างนี้ขึ้นมากฎหมายเขาจึงห้ามไม่ให้มีการสมรสซ้อนเมื่อมีการสมรสซ้อนขึ้นมาปั๊บเนี่ย มันจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นว่าทรัพย์สินดังกล่าวนี้นี่เป็นของใครและปัญหาที่เกิดขึ้นที่ตามมาคือเรื่องบุตร นะครับผู้หญิงจดทะเบียนสมรส ไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็มาจดทะเบียนสมรสกับผู้ชายคนหนึ่งโดยยังไม่ได้หย่าขาดจาก ผู้ชายคนแรก แล้วเกิดบุตรขึ้นมาปัญหาที่เกิดขึ้นมาก็คือ เด็กเป็นลูกใครอะนะฮะเพราะว่า ผู้หญิงก็อยู่กับผู้ชายทั้งสองคน เดี๋ยววันนี้ไปอยู่กับผู้ชายคนนี้วันนี้ไปอยู่กับผู้ชายคนนี้แล้วเกิดบุตรขึ้นมาปัญหาที่เกิดขึ้นว่าเด็กเป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมายของใครเพราะการเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมันมีปัญหาที่เกิดขึ้นคือ ผู้ชายต้องอุปการะเลี้ยงดูบุตรนะครับผู้ชายตายไป นะครับ เด็กรับมรดกของผู้ชายได้หรือบุตรตายไปเนี่ย บิดาเนี่ยรับมรดกของเด็กได้นะครับเพราะฉะนั้นมันมีปัญหาที่เกิดขึ้นกฎหมายเขาก็เลย ใช้เป็นบทสันนิษฐานแล้วนะครับว่าให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของสามีคนหลัง นะครับใช้คำว่าสันนิษฐานนะครับคือไม่ใช่บทบังคับเด็ดขาด เมื่อสันนิษฐานว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของสามีคนหลัง นะครับ หากที่ว่า สามีคนแรกเห็นว่าน่าเชื่อว่าเป็นบุตรของเราเนี่ย ก็ต้องฟ้อง นะครับฟ้องแม่ฟ้องเด็ก นะครับว่าฟ้องแม่ฟ้องเด็กบอกว่าเราเนี่ยได้อยู่กินกับผู้หญิง ในระยะเวลา180วันถึง310วันซึ่งเด็กนี่ เป็นบุตรของเราแน่นอนเรามั่นใจว่าเด็กคนนี้เป็นบุตรแน่ของเราแน่นอนมีการแอบเอาเส้นผมเส้น ขนของเด็กหรืออะไรเนี่ยไปตรวจ DNA แล้วปรากฏว่าเชื่อแน่นอนว่าเป็นลูกเราเราอาจจะฟ้องแม่ฟ้องเด็กนะครับว่า เด็กเนี่ยเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายถ้าศาลมีคำพิพากษาว่าเด็กเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของเราเนี่ย นะครับ กฎหมายนะครับ เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของสามีคนแรกนะครับ ตัวสามีคนหลังเนี่ยเขาจะนำบทบัญญัติข้อสันนิษฐานของกฎหมายว่า เด็กเกิดขึ้นในระหว่าง310วันในระหว่างที่เขาเป็นสามี ซึ่งกฎหมายสันนิษฐานว่าเด็กเป็นบุตรเนี่ยนำมาใช้บังคับไม่ได้นะครับแล้วมาพบกันนะครับว่า จะพูดเรื่องอะไรต่อไปครับสวัสดีครับ